สวัสดีค่ะพบกับคุณอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะคุณก็จะมารีวิวนะคะเป็นลำโพงนะคะวันนี้จะเป็นลำโพงขนาด6x9 นิ้วนะคะซึ่งถ้าลูกค้าคนไหนกำลังมองหาลำโพง 6x9 ที่เสียงใสๆนะคะแบรนด์ดีๆนะคะก็ต้องแนะนำเป็นตัวนี้เลยค่ะลำโพง 6x9 นะคะ Sony นะคะรุ่น XS FB 6930 นั่นเองนะคะ ซึ่งลำโพง 6x9 ตัวนี้นะคะก็จะมีลักษณะเป็นรูปวงรีแบบนี้นะคะ โดยทั่วไปนะคะก็จะสามารถติดกับรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะคะรถเก๋งรุ่นเดิมๆรุ่นเก่าหน่อยนะคะที่จะมีด้านหลังนะคะเป็น 6x9 นะคะหรือว่าจะเป็นรถกระบะรุ่นใหม่นะคะอย่างเช่นนิสสันนาวาร่า NP 300หรือว่าจะเป็น ด้านหน้าของ Isuzu D-Max All New นะคะก็สามารถนำไปใส่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูรูปลักษณ์ของลำโพง 6x9 กับตัวนี้กันนะคะว่าจะมีลักษณะเป็นยังไงนะคะ โอเคค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าตาของลำโพง 6x9 Sony นะคะรุ่น XSFB 6930 นะคะ ก็จะมาพร้อมกับฝาครอบนะคะตัวนี้ก็จะเป็นฝาครอบนะคะสามารถปิดตรงนี้ได้นะคะ ส่วนลักษณะลำโพงนะคะก็จะมีลักษณะที่เป็นวงรีแบบนี้นะคะด้านหน้าก็จะมีสีดำนะคะสแกนคำว่า Sony ลงไปนะคะก็จะมีลักษณะที่เงานะคะสวยมากเลยนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังของเขานะคะก็จะมีแม่เหล็กนะคะก้อนที่ไม่ใหญ่มากนะคะซึ่งจะทำให้ไม่กินวัตต์นะคะทำให้ได้เสียงที่ไพเราะมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีรุ่นบอกนะคะ XSFB 6930 นะคะซึ่งตัวนี้ก็จะมีกำลังขับ RMS อยู่ที่ 60 วัตต์นะคะแล้วก็รองรับกำลังขับสูงสุดถึง 450 วัตต์กันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมเดี๋ยวเราจะไปรับฟังเสียงของ Sony ตัวนี้กันนะคะว่าจะมีลักษณะน้ำเสียงเป็นเช่นไรนะคะเดี๋ยวไปรับชมกันเลยค่ะ
Ain't worried about nothing, I ain't worried about nada. You're sitting pretty impatient, girl, I know you gotta put them in hours, baby, make it harder. You're sending pic after picture, girl, give me fire. You know I'm always on the night shift, and you can stand these nights alone. Yeah, you don't need no explanation, 'cause baby, I'm the boss at home. <laughs> I ain't gotta go to work, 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 work. But I gotta put in work, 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 work.
เป็นไงกันบ้างคะ ไปรับฟังเสียงของลำโพง6x9 Sony รุ่น 6930 ตัวนี้ไปแล้วนะคะก็ให้เสียงที่ไพเราะกันมากเลยใช่ไหมคะสำหรับลูกค้านะคะท่านไหนที่สนใจลำโพงเสียงดีๆ ก็แนะนำโซนี่รุ่นนี้เลยกันเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถติดต่อได้ที่ P1 ทุกสาขาทั่วประเทศนะคะ หรือว่าติดต่อทางเราได้ที่ P1 สาขาเชียงรายนะคะ โทร 0819235308 นะคะ หรือว่าติดต่อเว็บไซต์เราได้ที่ www.carpromarket.com นะคะสำหรับวันนี้กุลาไปก่อน สวัสดีค่ะ